ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตึกกะดุ้งได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แม่บ้านเป็นผู้ตึกมื้อนี้ พ่อบ้านเป็นผู้ถ่ายวิดีโอ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาเบิ่งนำกันเด้อ กะดุ้งซื้อมาใหม่ๆ ซื้อมาแล้วก็เหลา สักก็แล้ว แล้วก็เอามานี่พี่น้อง มาตึกลองเบิ่งนี่ พุ้นแหละ ค่ำพุ้นแหละ จั่งสิได้เมือ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มพุ้นแหละเด้อ เบิ่งท่านี่ ลองเบิ่ง ถ้ามันเป็นตาได้ มันบ่ได้ก็เมือพี่น้อง มาเบิ่ง เป็นแนวใด เป็นตาคือบ่ เอา ยอมึงดู มีพอโตบ่ เม็ดอิ่มซิม โอ้ย มันสิได้แจ่วย้อนบ่น้อบาดนี้เนาะ <laughs> เอา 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 โอ้ โอ้ หันดี ปลาหยังอะนะ
ขาด
บ่ขาด บ่ขาด
เฮ้ย มันตึกเนาะ
โอ้ ปลาหยัง ปลาขาว <laughs> โอ้ เอ้ย เอาลองดู มันสิได้หมกบ่มื้อนี้ <laughs> เอา เอา มือใหม่พี่น้องเอ้ย เก้งก้างเนี่ยจักหน่อย ยังบ่เคยตึกจักเทื่อกะดุ้ง โอ้ น่ะ
มีแนวโก
เอา ลองมึงดู ลุ้น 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 บ่มี โอ้ มีอยู่เนาะ โอ้ หันดิ เอา นั่น โอ้ ได้หมกอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ได้จักหมกก็เอาดอก เอา อีกก่อนหน้า อึบ เออ โอ้ ปลาหยังอันนั้น ปลาอีไทย โอ้ บักใหญ่เลยบาดนี่ นั่น โอ้ หันดิ ตัวบักใหญ่ เอา ได้การ ได้การพี่น้อง เป็นตาคืออยู่ดอกแบบนี้ สมกับแล่นไปซื้อกะดุ้งอยู่มื้อนี้ แล่นไปซื้อแล้วก็มาเหลาอีกมื้อนี้ หมดมื้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้มาตึกนี่
เห็นเพิ่นตึกอยากตึกนำเพิ่น
เออ <laughs> เห็นเขาเจ้า เห็นเขาเจ้าได้ เอา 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 เต้นแล้ว โอ้ โอ้ คือแบบนี้
โอ้โห มันต้องไปหาแนวตักเด้อันนี้
เออ กะยา มือแรก มือแรกอันนี้
มือแรก
มือแรก อภัยให้กันได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ
ต้องหาแนวตักเด้
มือแรก เฮามาทดสอบมือแรก ก็ธรรมดา เออ ธรรมดา ธรรมดา มือแรก เดี๋ยวมือใหม่ครับ มีดอกแนวตัก อ่าน อุ้ย ได้การ แบบนี้ เอา ทืน เอ้า คือบ่บาดนี่
โอ้ ว้า โดดดงเลยอันนี้ ขายังแข็งอยู่
ขาแข็งเนาะ เดี๋ยวเหลาใหม่ เหลาใหม่มื้ออื่น เดี๋ยว เหลาใหม่ เหลาใหม่
เฮายอมันโดดดงเลยยายต้อย
บ่มีปัญหา เรื่องเหลาขากะดุ้ง ยังอยากให้อ่อนให้แข็ง สบาย โอ้ย ยังไคอยู่ดอก ได้หมกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ขึ้นหั้นนะ มัน
ปลาตัวใหญ่ก็ปิ้งแล้ววะ พี่น้องเอ้ย อยากมืดเลยเด้บาดนี่ สิได้ใช้ไฟเด้บาดนี่ พุ้นน่ะ โอ้ ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปลาก็ได้ โอ้ ใกล้โพด ตำขากะดุ้ง ขากะดุ้งตำ อันดี เอ้า คืออยู่ดอก โอ้ นั่น ดี ไคอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไคอยู่ ไคอยู่ ไคอยู่แบบนี้ เอ้า บาดนี้ ใช้ไฟได้พี่น้องเอ้ย มืดแล้ว บ่แม่นหยังดอก อันดี โอ้ ยังได้อยู่ ยังไคอยู่ ไคอยู่ ไคอยู่ ดี บาดละโตสองโต บาดหลายบาดน้อย เทื่อได้หลายก็ฮ้องกากคือกันแหละ <laughs> โอ้ย ปลาขาวน้อย
ปลาแคบคลองนะ
ปลาคาบคลอง บ่
อันนี้ปลาแคบคลอง
เอา ขึ้น ยก ยอ
น้ำมันยังไหล โอ้ น้ำ
โอ้ อันดี พี่น้อง มันได้คู่บาทมันไคอยู่เด้ โอ้ <laughs> ปล่อยไปนำพี่น้องเอ้ย เอ้า จักแม่นหยังดอก คนบ่เคยจังซี่แหละ เป็นเก้งก้าง เป็นแนวใดบุนี่ มันบ่เคยเด้เนาะ เอา อึบ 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 มันคือบ่มีบาดนี่
มีอยู่ มีอยู่ โตน้อย
ๆ โอ้ ปลา
ปลาซิว
ปลาคาบคลอง ปลาซิว เอา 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 ยอ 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 ลุ้น อึบ โอ้
ปลาสูตรยังได้
ปลาสูตรบ่ โอ้ ปลาสูตรตัวนี้ เอา เอา ปลาหยังก็ได้
ค่ำปานนี้ก็ปลาสูตรยังได้
โอเคอยู่ดอก รุ่นนี้ โอ้ ได้การ ได้การ ดีกว่าบ่ไปหาซื้อกะดุ้งมาตึก <laughs> มื้อนี้ อันดี เอ้ โย เอา ลองเบิ่ง โอ้ กอ โอ้ กอเนาะ ปลามีอยู่ ปลามีอยู่ เครืออันนั้นนะฮะ บ่ขาด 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 เอาไปปลดก่อน หลุดเลยบ่
บ่ บ่ หลุดเลย
โอ้ ยังผู้ดี
เครือนั่น ปลานั่นได้พ่อ
ปลาเตอ
ปลาปีก
ปลาปีกไก่เหรอ โอ้ อันนี้ปลาปีกไก่มาแล้วอันนี้ เอา ตึกเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาลอง
มันหักคาเครือ
มาลองกระดุ้ง
ขาดอันนี้ตำลึงตำลึงนี่เจ้าสิครับ
พื้น ย่ออย่างเดียว ฮะดิ ปลาขาว
บ่
ปลาหยัง
มีกุ้งเด้อพ่อมึง
ฮะ กุ้ง มีกุ้งพร้อมบ่
เออ มันหัก
โอ้ หลายนะฮะ สั้นเอาแน่
มันรอด
โอ้ มันต้องเอาถี่กว่านี้สั่น คันมีกุ้ง
โอ้
อ๋อ โอ้ มีกุ้งพร้อมติ เอา ต้องเอากระดุ้งถี่กว่านี้เนาะ กุ้ง ปึ๊บ โอ้ แมงไม้ขนาดเลย แมงไม้ ปลาหยังอันนั้น ปลาปีกไก่นะ ฮะดิ โอ้ ฮะดิ ปลาปีกไก่ ปลานางใบ ห่าน โอ้ นี่แหละมันคัก นั่น เด้พี่น้อง ปลากระได โอ้ มาบุดเดียวกันยังได้หลายตัวอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ตัวน้อยหั่นแหละ ปลากระดุ้งเฮ้ยเนาะ อันนี้ตัวปลา โอ้ ไข่อยู่ได้ ดีกว่าบ่เฮ็ดตัวกระดุ้งนี่ นี่ ปลาตัวงามอยู่
แค่บ่อยากกิน
โอ้ ได้การพี่น้องเอ้ย แบบนี้ คือแล้ว มื้ออื่นนี้สิไปแก้ไขกระดุ้งอีกก่อน กระดุ้งยังบ่พร้อมเบิ่งแล้ว <laughs> มาทดลองมื้อนี้ ลองเบิ่ง มาลองกระดุ้งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกระดุ้งใหม่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกแต่เกิดมา กระดุ้งกระดิ่งบ่เคยเหลาขากระดุ้งจักเทื่อดอก ลองทดสอบเบิ่ง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ